ครับทุกคนต่อจากคลิปที่แล้วนะครับสำหรับ คลิปนี้เราก็จะมาแบ่งปันนะครับเทคนิคในการดูรถมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับทุกคนง่ายๆแบบ เราสามารถเช็คได้เบื้องต้นได้นะครับทุกคน นะครับเราก่อนอื่นเราก็จะมาดูหลังจากที่เราดู หน้า บังโคลนหน้าบังโคลนหลังตรงกับล้อแล้ว เราอีกอย่างหนึ่งเราก็มาดูอีกเช่นเดิมนะครับทุกคน ดูเบ้ากุญแจนะทุกคนเบ้ากุญแจ นะเบ้ากุญแจนี่จะต้องตรงกันนะ ทุกคนต้องให้มันลงรอยแบบนี้นะทุกคนให้ลงร่องแบบนี้โอ้ ตายทีวีโทรโทรทัศน์โทรศัพท์ไม่ค่อยชัดนะครับทุกคนต้องขออภัย ครับนี่ดูนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะต้องตรงกันนะครับจะต้องไม่ยื่นออกมานะครับหรือว่าต้องไม่ยุบเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดว่ายุบเข้าไปแล้วก็ใช้ไม่ได้นะทุกคนนี่ต้องดูแบบนี้นะนี่จะได้มองเห็นนะครับทุกคนนี่เห็นไหมครับ คอตัวนี้จะต้องตรงกันนะครับ ช่วงนี้จะต้องว่า ได้ห่างระยะห่างพอสมควรนะครับทุกคนนี่ครับเราใช้ แผ่นมือเราลองประมาณสองหรือสามนะครับแต่ต้องไม่มีสองชิดหรือว่าสามชิด อ่าแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหาวิธีดูให้นะครับทุกคน ครับมันมีความห่างของเขาอยู่นะครับ แต่เราสังเกตได้นะครับทุกคนเราสังเกตพวกพวกนี้ได้นะครับ พวกน็อตหรือว่าพวกนี้เราดูได้นะครับ นะครับ เราดูได้ว่ามัน สนิทไหมถ้าไม่สนิทก็แปลว่าส่วนมากไม่หักก็ โครง โครง โครงไม่ตรงเนาะทุกคน นะครับ ต่อมานะครับเราก็มาดูฝั่งนี้นะครับ นะครับ ดูฝั่งนี้แล้วก็ดูชุดนี้ครับทุกคน ชุดน็อตนะครับหรือว่าชุดประกับ ชุด ประกับไฟนะครับชุดประกับไฟนะครับ แล้วก็ตัวแฮนด์พวกนี้นะครับว่ามีรอยเป่ามีรอยแก๊สไหมนะครับมีการเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรมาไหมถ้าเปลี่ยนสีมาก็ ให้สันนิษฐานได้เลยว่ารถจะเคย แต่งมาหรือว่า ยังไงหรือว่าเคยเปลี่ยนแฮนด์เปลี่ยนอะไรมาแล้วก็อาจจะไม่เดิมนะครับแต่ถ้าเป็นโครเมียมแบบเงาๆแบบนี้ก็โอเคนะครับนี่ครับ ก็ขออภัยนะครับเพราะว่าร้านร้านเรา ติดถนนใหญ่นะครับก็เลยจะมีเสียงรบกวนต้องขออภัยต่อมาก็ดูน็อตตรงนี้นะทุกคนก็จับดูแบบที่ผมเคยบอกนะ น็อตตรงนี้ต้องไม่เยินแล้วก็ต้องไม่มีรอยน้ำมันเบรกเยิ้มนะทุกคนต้องดูแบบนี้นะ ต้องไม่มีรอยเบรกเยิ้มแบบ นะครับ ตรงนี้กำเบรกเบรกก็ต้องกำได้ปกตินะทุกคนเบรกต้องไม่มีรอยเยิ้มช่องนี้ นะครับ แล้วก็ช่องลมตาแมวนะครับตาแมวก็ต้องไม่แตกนะครับ น็อต โอเคนะครับน็อตก็อยู่ปกตินะครับไอ้เรื่องสีก็ ก็ขึ้นอยู่ที่สภาพรถนะครับเรื่องสีเรื่องสีก็แล้วแต่ร่องรอยการใช้งานมานะครับตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมทุกคนเราต้องดูว่าพวกนี้ เราต้องมือเราเนี่ยต้องลูบแบบนี้นะต้องลูบไปดูว่า ระหว่างตัวนี้นะเขาติดไหม ถ้าเอามือผ่านไม่ได้นะถ้าเอามือผ่านไม่ได้แปลว่าอาจจะเคยชนมาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันต้องต้องคอยสังเกตดูนะทุกคนเนี่ยครับพวกเนาะพวกเห็นไหมครับชุดรอยต่อของ ของ อ่าชุดสีเนี่ยเห็นไหมครับเขาจะสนิทนะครับทุกคนเขาจะสนิทมาก เขาจะสนิทมากเห็นไหมครับทุกคนนะครับ นี่ครับอันนี้คันนี้แจ๋วเลยชุดสีเดิมชุดสีเดิมๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ครับ ถ้าเกิดว่ามี เห็นไหมครับทุกคนถ้ามันมีรอยอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยเห็นไหมมันเนี่ย ถ้าพวกนี้ก็คือรถใช้งานไม่ค่อยได้ดูแลนะทุกคน ไม่ค่อยได้ดูแลนะมีน็อตมีเศษ อ่าเศษหินเศษอะไรเข้าไปนะ เนี่ยตรงนี้นะครับทุกคน เนี่ยเราก็ดูได้ครับต่อมานะครับ ล้อหลังนะล้อหน้าล้อหน้าสมมุติดูล้อหน้านะครับล้อหน้าต้องไม่ติดกับคอนโซลตัวในนะครับทุกคนต้องไม่ติดนะครับหัก หมุนซ้ายหมุนขวาต้องไม่ติดนะครับบางคนนะครับตรงนี้บางคนต้องไม่ชิด ไม่ชิดชุดสีตัวตัวติดกับรถนะครับทุกคนต้องไม่ติดกันนะนี่ครับ โอเคคันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ น็อตน็อตก็เดิมนะน็อตก็เดิม โช้คอ่าปั๊ม ปั๊มเบรกหน้าก็เดิมนะครับจานก็สวยนะครับหมุนดูแล้วไม่มีรอยอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะครับทุกคน ก็เรื่องชุดสีก็ว่าว่ากันอีกทีนึงนะครับทุกคน อ่ะต่อมามาดูนะครับ อันนี้นะครับดู ดูตรงนี้นะครับทุกคนดูน็อตดูอะไรนี่ก็คือรถเขาก็ขึ้นอยู่ที่ผิวการใช้งานของรถแต่ละคันนะครับทุกคน นี่ครับประเก็นเดิมนะครับอันนี้ก็ประเก็นมีรอยขาดก็สันนิษฐานเลยนะครับว่าอาจจะเคยหรือข้างพาร์ทมาแล้วก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่า เพราะว่ารถอายุนานนะครับก็ขึ้นอยู่ที่สภาพขึ้นอยู่ที่ว่าคนขายเขาขายเท่าไหร่เราพอใจซื้อได้เท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับต่อมานี่ครับดูตรงนี้ ก็ไม่ไม่เดิมเท่าไหร่นะครับตรงนี้เป็นขี้เกลือนะทุกคนเป็นขี้เกลือนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือถอดแล้วนะวิธีดูดูยังไงว่าเขาถอดแล้วนี่ครับดูประเก็นนะครับทุกคนเห็นไหมประเก็น มีรอยขาดออกจากกันนะครับซึ่งทุกคนถ้าได้ดูคลิปที่แล้วนะครับทุกคนประเก็นเขาจะติดกันนะครับติดกันทุกทุกชิ้นเลยนะครับส่วน ส่วนชุดเฟืองท้ายนะครับก็ก็โอเคนะยังไม่เคยถอดก็ถือว่าใช้ได้นะครับทุกคน มาทางนี้นะครับทางนี้ก็มาดูท่อนะครับ ดูท่อว่ามือลงได้ไหมนะครับ ถ้าเบียดเกิน ก็ใช้ไม่ได้นะครับเห็นไหมครับ ต้องต้องดูแบบว่าต้องดูให้เห็นให้เห็นนะครับทุกคนล้อจะต้องไม่ติดกับท่อไอเสียนะครับแล้วก็องศา นะครับเวลาท่อพ่นมาใช่ไหมควัน นะครับ ควัน เวลามีควันหรือว่ามีอะไรนะครับ เวลาสตาร์ทเครื่อง ต้องดูอย่างนี้นะครับทุกคนนี่เห็นไหมครับ ตรงนี้จะต้องไม่มีควันแปะอยู่ที่ แผ่นป้ายทะเบียนนะทุกคนถ้าให้ดีเลยคือถึงต้องดูตรงนี้เลย ระหว่างท่อไอเสียกับเนี่ยเวลามีควันออกมาปุ๊บจะไม่กระทบท่อ อ่าเขาเรียกว่าอะไรตรงนี้เขาเรียกว่า อ่าแผ่นป้ายทะเบียนต้องไม่ดำนะทุกคนให้สังเกตดูง่ายๆเอามือจับเลยครับมือจับดูนี่มือจับดูแบบนี้ ถ้ามีคราบ เขม่าท่อไอเสียนะคือว่าคันนี้โดน โดนโดนโดนท่อพับเข้าไปหาล้ออะไรอย่างเงี้ยโดนมาแล้วนะทุกคนอันเนี้ยเราดูง่ายๆสังเกตง่ายๆนะครับ ต่อมาเราก็จะมาดูเรื่องสีนะครับทุกคนเรื่องสี เรื่องผิวสีเบาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยว เราก็มาดูต่อนะครับทุกคนสำหรับคันนี้นะ ก็มาดูชุดสีมีรอยแตกนะครับแปลว่าล้ม คันนี้น่าจะมีรอยล้มมีรอยกระแทกมานะทุกคนสันนิษฐานเลยแต่เป็นสีเดิมติดรถนะ ถ้าเจ้าของคนที่ขายให้หรือว่าที่ร้านที่ขายเขาทำสีให้ใหม่หรือเขาเปลี่ยนชิ้นงานใหม่ก็โอเคนะครับเพราะว่าโดยรวมคันนี้ ไม่หนักนะครับดูดูตรงนี้ได้นะทุกคนนี่ ถ้าถ้าถ้าล้มแรงนะทุกคนถ้าล้มแรงตรงนี้จะ พวกนี้นะครับตรงนี้นะถ้ารถมีรอยล้มแรงนะตรงนี้จะคูดไปหมดเลย นะครับปลายแฮนด์นี่จะขาดเลยทะลุ ขูดรอยขูดกับพื้นถนนไปเลยแบบนี้ นี่ก็คือปกตินะครับล้มแบะนะครับแต่ตรงเนี้ยเราไม่รู้ว่า อ่าเขาล้มแบบไหนนะครับทุกคนแต่ว่าก็ดูดูผมดูแล้วว่าไม่มีรอยพับก็คือน่าจะล้มแหมะนะครับมีสองข้างเลย นะครับฝั่ง พวกนี้ นี่ครับดู ว่าสมราคาที่เราจะซื้อไหม อ่าร้านจะทำให้หรือไม่นะต้องดูว่าร้านเขาจะทำให้ไหม ร้านที่ขายเขาทำให้ไหมถ้าทำให้ก็ซื้อได้แต่ถ้าไม่ทำให้ก็ดูว่าราคา ที่คุณตกลงกับเขานะครับว่า มันสมน้ำสมเนื้อที่คุณจะจ่ายไหมก็ตัดสินใจเอาเองนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็แตกนะทุกคนฝั่งนี้ก็แตก นะครับ ฝั่งนี้ก็แตกนะ ตัวนี้เนี่ยครับดูดูได้ครับ ถ้าเกิดว่ามีรอยแตกรอยร้าวรอยอะไรเงี้ยก็สันนิษฐานเลยว่ารถล้มมานะครับ ล้มล้มแบบไหนคือล้มแหมะ ล้มแหมะหรือว่าอาจจะโดนกดทับ กดทับลงจากเบาะนะครับ กดทับลงจากเบาะแบบนี้ก็เป็นไปได้ เพราะว่าถ้ากระแทก กระแทกต้องมีรอยยุบรอยอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน ส่วนมาก ส่วนมาก ที่ผมเจอแบบนี้นะ เพื่อนๆ ถ้าผมเจอแบบนี้คือส่วนมากคนจะนั่ง นั่งยังไง นั่งแบบนี้นะทุกคนนั่งแบบนี้ คนนั่ง เนี่ยครับ นั่งแบบนี้นะครับ นั่งห้อยขาว่างั้นเถอะนะ คือรถจอดไว้แล้วมีคนมานั่ง หรือว่ามีอะไรที่หนักที่สุดแล้วมากดทับถึงจะแตกได้แต่ว่าเพราะว่าชุดสีเดิมๆนะ ชุดสีเดิมๆเนี่ยแตกยากมากถ้าไม่มีรอยกดทับ กดแรงกดจริงๆไม่มีแตกนะถ้าล้ม ทุกคนดูได้นะถ้ารถล้มนะจะไม่ใช่ลักษณะ ไม่ใช่ลักษณะแบบนี้นะครับรถล้มเนี่ยสังเกต มาเลยมาดูเลยนะ เนี่ยสังเกตเลยว่า ตรงเนี้ยถ้ารถล้มข้างข้างซ้ายถ้ารถล้มเนี่ยนะ ชุดเนี้ย จะต้องรอยคูดเลย รอยคูดไปเลยนะหรือว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นปุ่มพลาสติกอย่างเงี้ยก็เป็นรอยล้มมานะ เดี๋ยวเนี้ยนะครับดูมือดูมือผมนะทุกคนเนี่ยสามารถหมุนได้ นะครับซึ่งปลายมือเบรกนะครับปุ่มมือเบรกไม่มีรอยคูดนะไม่มีรอยคูดไม่มีรอยคูดกับพื้นทุกคนต้องรู้เวลารอยคูดคูดกับพื้นมันเป็นยังไงนะทุกคนทุกคนต้องดูนะ คลิปนี้ยาวแต่ว่าผมบอกได้เลยว่าสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะหรือว่าทุกคนเลยที่กำลังจะมองหารถมอเตอร์ไซค์มือสองนะ ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะเนี่ย อันนี้คือรถรถล้มล้มก็อาจจะล้มแต่ว่าเราไม่รู้ว่าล้มมาแบบไหนนะทุกคนแต่สันนิษฐานว่าการล้มเนี่ย คือมันไม่มีเห็นไหมทุกคน รถคันนี้ไม่มีไม่มีรอยครูดตาม ตามพื้นเลยนะนี่คือ จะบอกว่ารถล้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะครับต้องดู เนี่ยครับเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมันเป็นรอยกดเนี่ยครับทุกคนมันต้องเป็นรอยกดแบบนี้ครับมันเป็นรอยกด เนี่ยมันเป็นรอยกดอย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยครับเราต้องเราต้องดูว่ารอยกดแบบนี้กดจากเกิดจากอะไรนะครับเพราะว่ามันที่ผมบอกว่ามันเป็นรอยกด กดทับรอยกดทับ มากกว่าที่จะเป็นรอยล้มนะทุกคน รอยกดทับมากกว่ารอยล้มเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่มีรอยล้มไงมันไม่มีรอยล้มนะทุกคน รอยล้มไม่มีนะครับเนี่ยชุด น็อตก็ไม่เคย น็อตก็ไม่ขยับนะทุกคนยังไม่เคยซ่อมเลยรถคันนี้ ซ่อมชุดสีนี้ไม่มีเลยไม่มีรอยแบบว่านี่เลยเห็นไหม ผมมองดูแล้วอ้าวเนี่ยผมจับรูปให้ดูได้เลยนะ ทุกคนไปดูของตัวเองได้เลยนะ จับมาเลยหัวน็อตเนี่ยถ้าจับมาแล้วมีมีการ รูดกับนิ้วนะแปลว่ารถถอดมาแล้ว เพราะว่าตรงนี้ใช้อะไรใช้บล็อกลมหรือใช้ตัวทีขันนะ ส่วนมากจะเป็นแรงนะครับแล้วก็จะเป็นแรงรูดรอยขยับของ ของอ่าชุดบล็อกหรือว่าชุดตัวทีนะทุกคนเนี่ยเนี่ยครับผมถึงบอกว่าการดูรถมันต้องดูให้ ให้ดีว่ารถคันนี้เขาล้มมาเขาล้มมาจริงหรือว่ามันเป็นแค่รอยกดทับก็ต้องดูอยู่ที่เจ้าของ เจ้าของเต็นท์เขาจะดูแลให้เราไหมขายตามสภาพหรือ ขายแบบเหยียบสีถ้าเราลองแล้วนะถ้าเราขับแล้วถูกใจนะเขาบอกเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรให้นะก็โอเคทุกอย่างก็จบเพราะรถไม่ได้ชนนะรถไม่ได้ชนหรือว่าชนก็ ล้มก็ล้มไม่หนักชนก็ชนไม่หนักนะทุกคนต่อมามาดู นะฮะมาดูเลขไมล์นะทุกคนมาดูเลขไมล์ นะเลขไมล์เจ็ดหมื่นนะคันนี้ใช้มาหนักไหม นะครับใช้มาหนักไหม ผมว่า ผมว่ารถรถเจ็ดหมื่นเนี่ยใช้ไม่หนักไม่หนักเพราะว่าอะไรรถคันนี้ปีสองพันสิบห้า สองพันสิบหกทุกคนหารเลยนะครับ จากสองพันสิบห้ามาถึงสองพันยี่สิบสี่ รถกี่ปีแล้วหารด้วย เจ็ดหมื่น นะครับทุกคน รถกี่ปีหารด้วย เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับ แล้วจะรู้เลยว่ารถคันนั้นน่ะ รถคันนี้ใช้ใช้มาแล้ว ใช้มาแล้วกี่ปีตกปีละเท่าไหร่ให้เราคิดอย่างนั้นนะครับอย่าไปมองว่าโอ้ยรถเยอะจังเลยนะครับรถวิ่งเยอะจังเลย รถไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ไม่ใช่นะทุกคนต้องไปดูว่ารถคันนั้นเขาจดปีทะเบียนอะไรเขาออกมาเมื่อไหร่ นะครับ ถ้าถ้ารถไม่มีการปรับใหม่นะผมกล้าพูดเลยเลยว่ารถคันนี้เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งปีรถสองเลขไมล์ขึ้นขนาดนี้ ผมว่าไม่น่าเกลียดแต่ถ้าเลขไมล์ขึ้น อย่างน้อยๆเลขไมล์ขึ้น อย่างน้อยๆก็ต้องมี สองหมื่น หรือ สามหมื่น หรือแต่ถ้า แปด เก้าพัน นี้ผมกล้าพูดได้เลยรถคันนั้นอาจจะ สายไมล์ขาดนะครับทุกคนสายไมล์ขาดเพราะว่าอะไร ทุกคนมาดูนี่ นะฮะ นี่ครับ ต้องจับดูอย่างเงี้ยสายไมล์ขาดจริงไหมนะสายไมล์ขาดไหมนี่รหัสโค้ดตรงไหมนะต้องดูแบบมันดูมันดูหลายอย่างแต่ว่าผมพาทุกคนอ่ะมาดูภายนอกนะครับดูสังเกตภายนอกว่าเขาเป็นยังไงนะวิธีดูรถ ง่ายๆดูได้ด้วยตัวเองเสียเวลาเดินดูรอบรถสักหน่อย นะเพื่อนๆเสียเวลาเดินดูรอบรถสักหน่อยไม่ใช่ว่าสีสวยแล้วขับออกไปเลยไอ้ที่สีสวยๆมันก็แฝงมาได้หลายแบบเหมือนกันนะฝากให้คิดฝากให้คิดนะครับทุกคน ของเดิมของเดิมมีแตกมีร้าวเป็นเรื่องปกติไมล์วิ่งเยอะเป็นเรื่องปกติเบาะเปลี่ยนใหม่ก็เป็นเรื่องปกติเนี่ยหุ้มเบาะใหม่ก็ร้อยกว่าบาทก็จบแล้วนะครับอยู่ที่โชว์รูมอยู่ที่เต็นท์เขา เปลี่ยนให้เราไหมเนาะโอเค สำหรับคลิปนี้นะครับยาวสักเล็กน้อยแต่ว่า กล้าพูดได้เลยว่า เพื่อนๆได้ประโยชน์กันแน่นอน โอเค เดี๋ยวเจอกันคันหน้าคลิปหน้า สวัสดีครับ